สวัสดีครับมาพบกับดวงรายวันของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกห้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนยี่ปีขานนะครับ สีที่ดึงดูดโชคลาภนะครับ ในวันนี้จะเป็นสีชมพูเข้มนะครับ สีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์นะครับ วันนี้จะเป็นสีส้มนะครับ ดวงของคนที่เกิดที่เจ็ดวันจะเป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามรับชมวันไหนจะเฮงวันไหนจะปังนะครับ แต่ถ้าวันที่ไม่ดีจะแก้ดวงอย่างไร อ่ะนะครับ ติดตามชม แต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆจากครูบาอาจารย์นะครับ คนที่ชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับนะก็ช่วยติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยกันแล้วกันขอบคุณนะครับ ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เจาะลึกทุกเรื่องที่คุณอยากรู้นะครับ สนใจนะครับ คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับ ยกเว้น YouTube คุณแตะลิงก์ตรงใต้คำอธิบายนั้นนะครับ เพื่อเข้าไป ติดต่อโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox หน้าเพจได้เลยครับผมนะฮะ มาตั้งจิตตั้งใจนะครับ ตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยเปิดทางดวงชะตา เริ่มจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ นะกิจการในวันนี้ได้ไพ่หกไม้เท้านะฮะ เขาบอกว่าการทำงานของคุณหรือกิจการของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้คุณขยันแล้วก็ทำต่อไปนะฮะวันนี้จะมีคนเข้ามามากมายเลยนะครับการเงินครับวันนี้คุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะนะครับ โชคลาภนั้นเกิดจากแรงงานของคุณทำเองนะครับ สุขภาพวันนี้ถือว่าแข็งแรงนะครับ ก็ดูแลกันหน่อยแล้วกันนะฮะบำรุงร่างกายกันนิดนึงคนโสดนะครับ วันนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ มีความโดดเด่นในตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงเป็นการดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามา คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักแฮปปี้นะครับ มีความสุขครับผม คนวันอาทิตย์ได้ไพ่หกไม้เท้านะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายค่าน้ำค่าไฟวัด ถวายสังฆทานมีหลอดไฟไฟฉายแว่นตานะไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตรนะครับ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอโชคขอลาภจากพระพิฆเนศนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ ได้ไพ่ Queen of Wands นะครับนะวันนี้กิจการก็ถือว่าจะได้ประสบความสำเร็จนะครับ อาจจะมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ สมหวังนะครับการเงินนะครับ วันนี้จะได้อะไรต้องทำเอาเองนะครับเนาะต้องรู้จักบริหารจัดการในเรื่องของการเงินและค่าใช้จ่ายให้ดี สุขภาพครับนะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับนะบำรุงสุขภาพกันบ้างนะครับ ก็จะดีที่สุดเลย คนโสดครับวันนี้นะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะนะครับน่าหลงไหลจึงมีคนอยากเข้ามาคบหา คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักมักจะมีแต่เรื่องดีๆนะครับนะการพูดจาการเจรจากันก็ดีมากๆเลย คนวันจันทร์ได้ไพ่ Queen of Wands นะครับ ราชินีไม้เท้าทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไหว้พระวัดใกล้ๆน้ำถวายสังฆทานอันมีน้ำปานะนะครับ สังฆทานยาที่เป็นยาน้ำนะยาธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้ำผลไม้ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับ ขอโชคลาภจากพระแม่กวนอิมครับ วันนี้จะโชคดี ท่านที่เกิดในวันอังคารตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ อ่าได้ไพ่ หนึ่งถ้วยนะวันนี้โชคดีมากๆเลยเขาบอกว่ากิจการนั้นจะมีคนอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับทำให้งานนั้นเจริญก้าวหน้าไปได้ไกลโดยเฉพาะงานเกี่ยวกับความสวยความงาม นะครับงานที่เกี่ยวกับศิลปะนี่โอ้ดีมากๆเลย การเงินครับวันนี้ไม่ห่วงเลยนะครับจะมีคนมาอุปถัมภ์มีคนมาช่วยเหลือเพราะนั้นการเงินที่แย่ก็จะดีขึ้นสุขภาพครับวันนี้เหนื่อยหน่อยนะครับคิดเยอะนะครับเป็นห่วงคนนู้นห่วงคนนี้เนาะนะครับเพราะนั้นก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับงั้นบำรุงร่างกายกันหน่อยครับคนโสดครับวันนี้ความรักจะสมหวังนะครับสิ่งที่คุณรอคอยก็จะดีขึ้นจะมีคนเข้ามาชอบนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมี เซอร์ไพรส์นะครับจากคนที่คุณรักด้วย คนวันอังคารได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยบริจาคโลหิตนะครับทำบุญโรงพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์ถวายสังฆทานอันมีของมีคมเช่น กรรไกรตัดเล็บใบมีดโกนเข็มด้ายพลาสเตอร์พันแผลนะครับไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางไสยญาตินะครับขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีนะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธ ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ วันพุธได้ไพ่ Justice นะครับ กิจการในวันนี้เนี่ยคุณต้องกล้าตัดสินใจนะครับแต่ให้ระวังถ้าทำงานเป็นหุ้นส่วนอาจจะมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้ระวังเรื่องเอกสารการเงินครับวันนี้ จะไปกู้ยืมจะไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินยังไม่ดีนะครับ สุขภาพครับอันนี้ให้ระวังในเรื่องของระบบน้ำเหลืองเสียนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของ อ่าระบบน้ำเหลืองภูมิแพ้นะครับ คนโสดวันนี้ความรักยังไม่ดีให้ระวังการมีปากเสียงกันนะครับคนที่มีคู่นะครับต้องบอกว่าใจเย็นๆหน่อยนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาการทะเลาะความขัดแย้งกันอยู่บ้างในครอบครัวนะครับคนวันพุธได้ไพ่ Justice นะครับไพ่ผู้พิพากษาทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆถวายสังฆทานอันมีร่มรองเท้านะครับอุปกรณ์เครื่องเขียนนะครับทำบุญการศึกษา ไหว้พระประจำวันเกิดนะครับพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับขอพรขอโชคลาภจากพระแม่อุมานะครับพุธกลางคืนนะครับไหว้พระปางป่าเรไรขอพรขอโชคลาภ จากพระแม่ สุรัสวดีนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสตั้งจิตตั้งใจนะครับมา คนวันพฤหัสได้ไพ่เดวิลนะครับวันนี้กิจการของคุณนั้น มักจะมีปัญหาระวังจะถูกใส่ร้ายนะครับจะมีเรื่องมีราวเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยใจเย็นๆหน่อยนะครับ จะทำอะไรต้องยึดมั่นในคุณธรรมในสิ่งที่คุณทำเอาไว้นะครับจะดีมากๆเลย นะสวดมนต์ไหว้พระด้วยการเงินครับวันนี้อย่าไปให้ใครหยิบยืมเพราะว่าจะมีปัญหากันภายหลังนะครับอันนี้ไม่ดีเลยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังปัญหาในเรื่องของอาการเวียนหัวนะครับหรือว่าความเครียดนะที่เกิดจากทำงานเยอะเกินไปครับ คนโสดนะครับวันนี้ความรักของคุณเนี่ยคนที่จะเข้ามาดูนิดนึงนะอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วไม่ดีนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังปัญหาที่จะจุกจิกจู้จี้กวนใจนะครับมีคนมายุมาแย่ทำให้คุณแตกกันนะ คนวันพฤหัสนะครับได้ไพ่เดวิลนะครับเขาบอกว่าให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการ นะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับ ถวายสังฆทานอันมีหนังสือสวดมนต์นะครับหนังสือธรรมะเทปธรรมะ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธินะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ นะครับให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับตั้งจิตอธิษฐานมานะครับได้ไพ่เจ็ดดาบนะวันนี้กิจการของคุณนั้นเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่ามักจะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกบางครั้งบางทีคุณก็อยากจะแบบวางมันลงอะไรเงี้ยแต่มันวางไม่ได้ไงนะมันความรับผิดชอบของเราเนาะ การเงินครับวันนี้ให้ระวังปัญหาจุกจุกจิกจิกนะครับปัญหา ต้องจ่ายนู่นต้องจ่ายนี่นะครับนะหาเงินไม่ทันสุขภาพนะครับดูแลในเรื่องของกระดูกนะครับข้อไหล่นะครับนะ ตั้งแต่สันหลังเป็นต้นไปนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามักจะแอบแอบซ่อนๆนะครับนะเจอแต่คนที่มีเจ้าของ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังปัญหาที่เราไม่ค่อยกล้าเปิดใจคุยกันแล้วครับนะมันอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้คนวันศุกร์นะครับได้ไพ่เจ็ดดาบให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ ถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานอัน มีหมอนผ้าห่มสบู่ยาสีฟันทำความสะอาดหิ้งพระนะครับและจัดดอกไม้ถวายพระไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงนะครับขอพรขอโชคลาภจากองค์พญานาคราชครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับตั้งจิตอธิษฐานมา โอ้โหได้ไพ่หนึ่งถ้วยอีกแล้วนะฮะกิจการในวันนี้เนี่ยถือว่าโชคดีนะครับมักจะมีคนมาให้การช่วยเหลือและอุปถัมภ์จะได้สิ่งดีๆเข้ามาอยู่เสมอๆการเงินวันนี้จะได้โชคลาภจากคนรักนะครับสุขภาพวันนี้เนี่ยนะครับ อ่ะดีขึ้นเป็นกองเลยนะครับคนโสดนะครับวันนี้ความรักของคุณจะ happy นะครับ มีคนมารักมาชอบมีสายเปย์นะครับ คนที่มีคู่วันนี้ความรักของคุณนั้น มีความสุขนะครับเพราะว่าความรักของคุณสมหวังอย่างแน่นอนคนวันเสาร์ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะครับทำบุญเสริมดวงด้วยการไปไหว้วัดที่มีพญานาคนะครับ ถวายสังฆทานอันมีสังฆทานยานะครับมีไม้เท้ามียาหอมยาดมนะครับ ไปทำความสะอาดศาลาวัดนะครับหรือว่าถวายอุปกรณ์ทำความสะอาดวัดด้วยก็จะดีมากๆเลยไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปกนะครับขอพรขอโชคลาภจากพระแม่อุมาหรือพระแม่ ลักษมีด้วยนะครับ